ขอบคุณครับพี่กุ้ง สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่น้องไป ไปมาคาดโฮเสร็จแล้วก็สิเดินทางไปคอนเสิร์ตต่อเด้
ขยับไมค์เข้าไปอีกหน่อยครับ
มาเลือกผู้ชายไปให้ลูกค้า
หกศูนย์ห้ามาแล้วสวัสดีครับน้องสองสวัสดีครับ ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ
มาเลือกมาเลือกเด็กผู้ชายไปให้ลูกค้า เราตามตามห้องน้ำเราก็จะมีรูปเด็กน้อยให้เลือกเลยว่าคุณมักผู้ใดอันนี้น้องก๊อตเนี่ย น้องเทียนเนี่ย น้องบิ๊กเนี่ย โอ้ยจำชื่อได้หมดเลย น้องบิ๊ก น้องลอย บิ๊ก เทียน ก๊อตไม่มีบัวหรอ คนนี้ก๊อตน้องก๊อต น้องเทียน ฟ้าจำชื่อได้หมดเลยวะ น้องพาว น้องป้าง น้องป้าง อันนี้จำชื่อไม่ได้ อันนี้น้องกาฟิว น้องกาฟิว น้องกาฟิว อันนี้น้อง อะไรวะ จำชื่อว่าอะไร จำชื่อว่าอะไรโอ้ยซื้ออย่างก่อน ฟูเบ ฟูเบ เพราะนั้นไทเกอร์อันนั้นไทเกอร์ อันนี้น้องอะไรวะน้องตาอี เอ้ยตาเอ น้องตาเอ อันนี้น้อง น้องเซฟโจเซฟเป็นลูกครึ่ง ลูกครึ่งน้องโจเซฟ โจเซฟลูกครึ่งนะครับ วันนี้ขายอันนี้ออกได้แล้ว ไม่โดนน้ำหรอ น้องดิว ห้องน้ำก็หนาวหนาวมาแก่ สวัสดีนะครับวันนี้มาเช็คความเรียบร้อยในร้าน
แอปโทรศัพท์ดีมันลบไปอ่ะทำไมเดี๋ยวโหลดแอปใหม่ก่อนนะ ไม่เดี๋ยวแอปแอปธนาคารใหม่ กระเป๋าตังค์ก็อยู่ในรถ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่โหลดแอปใหม่ก่อนพอดีว่าในมือถือพี่เพิ่งโหลดแอปมือถือมาแอปแอปเงือกมา
ไปครับไปเอาครับแล้วค่อยมาโหลดใหม่ก็ได้
อ๋อเดี๋ยวพี่มา
ครับหนุ่มโฮสนะครับวันนี้
สี่สามสอง
หนุ่มโฮสใหม่นะครับ
หนึ่ง
walk in หน้างานได้นะ
ลูกค้าดูชอบหนูโพสมากเกินไปนะครับผมเดี๋ยวเชิญลูกค้าโอ้โอ้โอ้แล้วมาครับโอเคขอบพระคุณน้องคอมนะครับผมขอฟังดีๆนะจากนี้ไปมีหนึ่งนาทีครับให้น้องคอมได้ตอบคำถามจากคณะ
ใครมีลูกหล่อๆมาทำงานได้เลยเด้อ รายได้ดีมาก
นี่ท่านนี้นะครับท่านนี้
กรรมการฟังคำถามดีๆแล้วก็ตอบดีๆนะครับเชิญเลย
ฝากด้วยนะพี่ต้นตาล
เฮ้ย
เราคิดว่าเรามีข้อดีอะไรในตัวเองที่จะทำให้ลูกค้าเลือกเราครับ
เอ่อเวลาอยู่หน้าร้านนะครับจะเป็นคนที่ขี้อ้อนมากๆแล้วก็เป็นคนที่กล้าสู้สายตากับลูกค้า
เอามาไปใกล้ปากครับลูกไม่ดีเอาใหม่
เป็นเวลาลงตัวกับลูกค้าเป็นคนที่
โอเคนะคะเอฟ ซี ผมก็ขออนุญาตลงไลฟ์สดก่อนเดี๋ยวผมจะ
ขี้อ้อนมากๆลูกค้าขออะไรก็
ต้องเดินทางไป
จะบริการทุกอย่าง
บึงกาฬแล้วนะครับ
แล้วก็ จะเป็นคนที่กล้าสู้สายตาลูกค้า
ขอบคุณครับ โอเคขอบคุณครับผมเชิญทางหัวมือเลยครับ F A ศูนย์ สอง สอง เดี๋ยวขอเชิญ A ศูนย์ สอง สาม บนฟอร์เลย
ผมก็กล้าครับบางทีผมก็เกือบใส่กับลูกค้าเหมือนกัน
เชิญครับ อ๋อสองสี่เหรอครับ
กี่แล้วนะนี่
โอเคครับผมเชิญ A ศูนย์
พรีเซนเตอร์
สอง สี่
ได้แล้ววันนี้ เริ่มแล้วเดือนหน้า
มีกี่คนเพื่อน
โอเคครับลำดับถัดไปนะ
แบรนด์ใหม่
ก็เยอะอยู่นะ
ครับเป็น ดับเบิลยูหนึ่ง
เดี๋ยวกูก็จะขึ้นไปออดิชั่นด้วยดิ
แบรนด์ของ
แล้วกูก็ขึ้นไปด้วย
ขอนแก่น
เพราะเด็กเป็นเด็กใหม่
ไม่ใช่ไม่ใช่แบรนด์นี้อีแบรนด์มา
ใช่ปะ แล้วผมก็จะขึ้นไปด้วยเพราะผมเป็นเด็กใหม่
ขอนแก่นเขาจ้างปีปีละ
สวัสดีพี่ๆด้วยครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
น้ำดื่มต่าง
โอเค ลำดับต่อไปนะครับเป็นคิว walk in ในวันนี้ครับผม ดับเบิลยู ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนูมีหนึ่งนาทีนะครับสำหรับการแนะนำตัวเองทำให้เต็มที่ให้คณะกรรมการตรงหน้าจำชื่อหนูให้ได้เชิญครับ
ปีนี้พรีเซนเตอร์เยอะอยู่
เที่ยวทางบ่สุดเส้นยาหันลำเขาเหยียบตายคอยตายนาพุ่นเขายังสิยองว่าหาน ขอสวัสดีคณะ ผู้บริหารทุกท่านนะครับรวม ทั้งที่มีพี่บิ๊กนะครับเป็นประธานนะครับในวันนี้กับผมชื่อแม็กกี้นะครับก็คือนายกิติพงษ์พันเพชรนะครับอายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นคนจังหวัดยโสธรนะครับ
โอ้ยโสบ้านข่อยตัวนี้
ก็ ได้มาศึกษา
บ้านข่อยตัวนี้
ที่
ยโสดิ
เรียนมหาวิทยาลัยที่จังหวัดขอนแก่นนะครับปีนี้ก็ได้อยู่ปีที่สี่แล้วครับผมใกล้จบแล้ววันนี้ก็ขอขอบคุณ
มันบอกขวัญยังว่าล่ำเลย
บอสบิ๊กนะครับแล้วก็คณะผู้บริหารทุกท่านนะครับ
เดี๋ยวเร็วนี้เร็วเดี๋ยวหลังจากนี้ก็ได้ เสร็จงานแล้วค่อยไป
ที่ ได้ให้โอกาสทุกคนได้มาออดิชั่น
หกโมงก็ได้ออกไปหกโมงก็ได้
กับผมก็ขอขอบคุณนะครับที่ได้โอกาสได้มาออดิชั่นในวันนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์ ในวันหนึ่งนะครับเป็นประสบการณ์ที่ดีได้มาได้ยืนได้ได้ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ
อำเภอบรบือ
ได้มาเจอหน้าของวันนี้ในวันนี้ครับผมครับ
ขอบคุณครับผมโอเคหนึ่งนาทีเต็มๆเลยนะครับผมแล้วลำดับถัดไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะให้วิวศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับได้ โชว์ skill การไลฟ์สดแล้วก็พูดคุยกับ FC ทางบ้านนะครับหกสิบวิตรงนี้ใช้เต็มที่ เชิญครับ
ก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่อยู่ในไลฟ์
มาแล้วแฟนจ้ามาแล้ววงโตเกียว
เข้ามาให้กำลังใจน้องๆที่ได้เข้ามาออดิชั่นในวันนี้นะครับกับผม ก็ชื่อแน็กกี้นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่อยู่ในไลฟ์สดวันนี้ก็ประมาณสี่ร้อยกว่าคนนะครับ
โอเคนะครับขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับเจอกันคืนนี้นะครับ
ในวันนี้นะครับ
ที่ไหนคะคืนนี้
เราดูก่อนจำชื่อไม่ได้
อำเภออะไรจังหวัดอะไร
จังหวัดบึงกาฬ
เคยทำงานที่ไหน
ไปบึงกาฬอีกแล้วเหรอ
อ๋อผม ทำงานที่สุกี้ตีน้อยนะครับ
จริงเหรอ
อ่าก็ รู้สึกว่าตอนนี้ได้รับอาจจะได้รับโอกาสมาทำงานนะครับเพราะว่าปกติผมก็ทำงานตอนกลางคืนนะครับ
แม่อำเภอยังครับแบบอำเภออย่างนี้
วันนี้ก็ขอให้พี่ๆช่วย support น้องด้วยนะครับผม
งานแข่งเรือยาวบึงกาฬนะครับ
ใช่ครับยังยังเขิน
เอาบ้านหนองหอยไม่เรียกงานเหรอ
ยังไม่
เอิญแน่วันหอยนะนะ หิวเข่าอยู่นี่
เป็นครั้งแรกเลยนะครับ
เจอกันนะครับงานแข่งเรือ งานแข่งเรือนะครับบึงกาฬนะครับเจอกันนะครับ
โอเคหมดอะไร ดับเบิลยู ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับถัดจากนี้ไปเราจะมีเวลาให้สองนาทีกับการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับถ้า ดับเบิลยู ศูนย์ศูนย์หนึ่ง พร้อมแล้วสามารถพูดคำว่าหยุดเพื่อรับ keyword ของตัวเองได้เลย
หยุดครับ
โอเคครับผมสามารถเลือกหนึ่งในมาม่าสั่งนะครับไปช่วยเป็นหนึ่งในตัวละครประกอบการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เลย
ฮอตอะไรฮอตหรอ
มาม่าฟาง
ฮอตใหม่เหรอ
เชิญครับ
ฮอตใหม่ครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ติดเบอร์ยัง
ยังเลยครับผม
รับใหม่
วันนี้เพิ่ง walk in
นาฬิกาสวยเนาะ
ครับ
อยากเสอยากใส่นาฬิกาจัง
แล้วไม่สามารถชำระเงินได้
นาฬิกาเขาต้องหมุนตลอดติมันมันมันหยุดไหม
มันเป็นนาฬิกาไขลานไงมันต้องมันต้องสั่นตลอดเคยเคยเห็นตู้ไหมที่เขาขโมยนาฬิกาไว้นั่นแหละนาฬิกาไขลาน นาฬิกาแบรนด์มันเป็นอย่างนี้หมดเลย
ฉันวาอยู่
ถ้าเราไม่ใส่มันจะหยุด
ไม่ไหวเลย
เคยเห็นตู้นาฬิกาไหมที่มันจะหมุนหมุนหมุนอ่ะนั่นแหละมันต้องทำงานตลอดเวลา
ได้ได้เรียบ เรียกรถให้พี่หน่อยเรียกรถเลยตอนนี้
มันก็ไม่ใช่นาฬิกา
ได้ครับแต่
เลย
เขามีคนมาเฝ้าเนาะ
ว่าลูกค้าต้องเช็คบิลก่อนนะครับ
ใคร
อ๋อไหนบิลมันเท่าไหร่อ่ะ
มีผู้ช่วยนะนี่หล่อไหม
อ่าบิลอยู่ครับผม
โซเฟอร์เหรอ
ผู้ช่วยหล่อไหม
โอ้ยแพงจังแบบโอ้ย
รอพี่รอพี่น้องตอบตอบไปเร็ว
ไม่รู้เรื่อง
ชื่ออะไร
รอบอ
อะไรไหนดูรายการบินสิ
คะชื่ออะไรบอกบอกแฟนคลับไปชื่ออะไร
สวัสดีครับข้าวโอ๊ตนะครับเป็น
ได้ครับผม
มันมันเพราะอะไรทำไมมัน
โชเฟอร์คุณโกกิและเป็นผู้จัดการคุณโกกินะครับ
อ่า
ขนาดนี้ปกติพี่เที่ยวแค่สองสามพันเอง
ผู้จัดการขายแป้งเหรอ
ขายแป้งไหม
ผู้จัดการ ผู้จัดการขายแป้งด้วยครับ
ก็ คุณพี่ลูกค้าใจดี
แป้งใช้ดีไหม
แป้งใช้ดีมาก
มากเลยครับได้เปย์ลิ้นผมเยอะๆแต่เปย์
แป้งพับ
โอ้ยจริงเห
ผมเยอะ
แป้งชื่ออะไร
รอพี่ไม่มี
แป้งพับโกกิครับผม
พี่ไม่มีสตินะพี่ไม่รู้เรื่องเหรอ
อ่าก็พี่ดื่มช่วยกันดื่มกับผมคนละครึ่งนะครับ
เขามีคนมานางเฝ้าแล้วอย่างตัว
โอ้ย
ใช่เพราะว่า ผมอ่าก็ผมบอกว่าถ้า
อยากมีคนนั่งเฝ้าจัง
อ่า
โอ้ย
ถ้าผมดื่มได้เยอะพี่ก็จะช่วย
ไปร้องเพลงค่ะ ไปร้องเพลงค่ะไปทำงานค่ะจะมามีคนเฝ้าอะไร
กันดื่มเยอะๆครับ
ฝอบบริบาทบาทบาทบ้านแล้ว
โอ้ ยไหนดูเนี่ยบินมาดูแล้วจะกลับบ้านแล้ว
อ่าขอบิลหน่อยครับผม
น้ำใครวะ
ได้ครับผม
น้ำเธอเหรอนี่
โอ้ยมันทำไมเยอะแล้ว ไม่รู้จะจ่ายยังไงแล้วเนี่ยโอ้ย
อ่าคุณลูกค้ามีอ่าคุณพี่มีโทรศัพท์มือถือไหมครับ
เออปกติพี่ใช้บัตรเครดิตมือถือหายไปไหนก็ไม่รู้
อ่าบัตรเครดิตอยู่ตรงไหนครับตอนนี้
เออ เอา